โอ้โอ้โหโคตรดังไอ้สัส ครับผมสวัสดีครับนี่คือรายการชินไลท์สไนเปอร์ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Happy Wheels นะครับผม ในสุดก็ได้เล่นนะครับ Happy Wheels เฮ้ย ล็อกเมทอนก็เหอะมึงเงียบหน่อย เพ เพครับ มากไม่เออคุณไซโต้ครับไว้นี่หน่อยครับเออ เราจะเล่นไอ อื่นๆอะแบบนี้สินะเบราว์เซอร์ เอาละครับ
ใช่แล้ว อากรุ
เพื่ออย่าให้เสียเวลาไปเล่นเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับกรุณาดูไอ้ตรงที่มันมีดาวเยอะๆนะครับแสดงว่ามันสนุกครับผม
อะไรครับ เหรอ
ถ้ามีดาวน้อยๆหรือไม่มีดาวเลยแสดงว่ามันโคตร
เออแปลว่ามันกากนะครับเข้าใจครับ
กากสัตว์ไปด้วย
เอาละครับวันนี้เราก็จะ
โอ้ยโอ้ยตอนนี้สนุกเลย
โอ้ยเฮียไม่อยากเล่นเลยแบบนี้
ผมชอบชอบ
เออกดตัวเชื่อเลยว่าไม่ได้เล่นนานนะ
เออแซด
กดแซจับมา
กดแซดแล้วกดไอ้นี่ spacebar เนี่ย
อ๋อเข้าใจ
กด spacebar
เออไอ้เฮียโอ้ยสัตว์โอ้โห
เอ้ย เออ จบ
What the fuck is that นะครับ
จบไม่สวยแบบพี่ขวัญ
จะ ฮะ
จบไม่สวยแบบพี่ขวัญ
พี่ขวัญไหน
พี่ขวัญเคซี่ จบไม่สวยเบย
เออ โอ้ยไอ้เฮียโอ้โหตายได้โคตรเฮียเลยนะครับ เอาใหม่ครับแก้มือถ้ารอบนี้ผมเล่นแพ้อีกผมผมไม่เล่นละ
แล้วนี้ถ้าเล่นแพ้อีกผมเล่นผมเล่นแทน
เล่นแทนพ่อมึงสิไม่ใช่ The Best ที วี Studio เลย
ก็มันง่ายออกเนี่ย
โอ้ยดูท่าตาย
ไม่รู้จังหวะ
<laughs> ตายสะพานโค้งอะผม
ไม่รู้จังหวะ
ก็กูไม่เคยเล่นแบบว่าไม่เคยเล่นด่านเนี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเล่นเอง
อันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูมา
เดี๋ยวนะไม่เกี่ยวชนะไอ้นี่ไม่เกี่ยว เอานะหนึ่งสอง
แล้วกระโดดแล้วช้าๆสิวะ
ไอ้เหี้ยโคตรง่ายสัตว์ <laughs> โอ้ยโคตรง่ายโอ้โหกูให้ดาวเลยให้ดาวเลยเอออยู่นอกล็อกอินก็ช่างแม่งครับออกไปครับ
อะไรวะ โอ้ทำไมไม่เล่นที่มันดูดีกว่านี้หน่อยอะ
เออออกไปจากเมนูครับ โอ้โหโคตรเลยสัตว์ โคตรเหี้ยเลย
ทุเรศจริงๆอ๋อบอกแล้วไงว่ามันไม่ค่อยมีดาว
ซิตี้ ไม่ค่อยมีดาวเนี่ยเหรอครับเราทำให้มันมีดาวขึ้นมาครับ อืม
โลกที่มันไม่มีดาวอย่าไป
โอ้โหแม่ลูกอ่อน เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลูกกระเด้ง เฮ้ยพ่อมึงสิ
อ้าว
ลูกแม่
ตายเลย
ลูกแม่ลูกแม่แม่งลูกแม่พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยเดินอ๋อ นี่นะไม่สนใจไอ้สัตว์ ลูกไม่รักดี
มึงนั่นแหละไม่รักลูก
<laughs> ลูกไม่รักดี
อะไรวะทำไมติดอ่ะ เอ้า
ได้เฉยเลยไอ้สัตว์
อย่างเลว
เร็วเร็วกว่าเมื่อกี้เนี้ยอีกไอ้เหี้ย อ้าวแล้วกูจะออกจากเมนูเลยนะครับ เราก็จะไปหาแบบ Adventure Adventure วันนี้
เล่นไอ้ด่านที่เขาให้มาก่อนดิไม่ต้องไปเล่นอันนี้หรอกด่านที่เขาให้มาไม่สนุกกว่าจ้ะ
นะ เออเหรอ เดี๋ยวไปดูนี่ก็ตอนที่เราให้มากูเล่นเนี่ยจะหมดแล้วอ่ะ
เพย์อะเพย์อะ ยังไม่หมดนี่มันมีอันใหม่เพิ่มมาตลอดนะเว้ย
เลเวลสบาเซอร์ยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห ไม่ให้เลือกตัวละครด้วย เราขอเลือกสมดุยแล้วกันนะ
โอ้โห
โอ้ย โหยโอ้กูตายละไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ออกจากเมนูเลยไอ้สัตว์ กูว่าเริ่มมาก็ตายเลยโห fucking มากเลย The Taste อ่าเล่นเลย
อะไร เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังกลับไป
ครก อู้ฟอดโลดาโอ้ไอ้เหี้ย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 เหี้ยฟอดโลดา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 ไปที่หายไปดาดาดาพอมึงตายอยู่ที่ผายคืออะไรวะ
แย่
พ่อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ช่องคลอด <laughs> ปากหมดลูก
พ่อคุณสิที่มันลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่
เอาไว้ถ่ายกากกากากอย่างคุณ
กากของไม่กากครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังหัวคอหัก
นั่นกูจะไปได้ยังไงไอสัตว์
เออแหละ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 ลำไส้ตอนนี้เราจะเดินทางจากลำไส้ใหญ่มาละเอ้ยเดินทางจากลำไส้เล็กมาลำไส้ใหญ่แล้วนะครับไหนละกากกากก็คือคุณนั่นแหละกระโดดสิวะ
ลำไส้ใหญ่ เนื้อทะ ลำไส้เล็กมาลำไส้ใหญ่ครับ กระโดดไม่ได้ฝัด
อ้าวติด
โอ้ย what the fuck อือ
ไม่ใช่
We are the champion we friend When we we were fighting to the end now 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 ขาของกูหักทั้งสองข้างโอ้
หัวอะไรเนี่ย
โหดูท่าแบบดูเสา
ท่ารูดเทพก็กระโดดสิวะ กระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเนี่ย
อ่ะ
รถถังอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ก็กูกำลังไอโดดฝึกกูกำลังไอ้นี่อยู่เนี่ยไอสัตว์
โอ้แม่ง
ติดอีกเฮีย
โอ้
โอ้ มัน Amazing มากไอ้เฮีย กูไม่เล่นแล้ว ครับผม Never win ไม่มีวันชนะ ลองดูดิกูจะไม่มีวันชนะเหรอ โอ้สมดุยเหอะ ถ้าผมเลือกผมเลือกสมดุยอยู่คนเดียว ครกเริ่มมากูก็ขาหักเลย อู้ กูก็ไม่มีวันชนะแหละ มองไม่ทันเห็นไอ้เฮียนี่จริงๆเออ ไปแล้วไอสัตว์ไปละไปละร่างกายกูไปละ ไปละไอ้เหี้ยไปละไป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 ละไอสัตว์ ก็ถ้ามีวันชนะก็จะไม่เล่นนะครับ เกมเหี้ยนะฮะ ลูกบอลตก ยิงบอลตก โอ้โหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลย
โลกใบนี้มันช่างโหดร้าย
เมนูแม่ง อีกประมาณสามเกมดีกว่า อีกประมาณสามเกมเดี๋ยวผมเลิกเล่นละ
ทำไมอะคะ
เลิกเล่น ทางสว่าง The Fly Away ฉันจะเดินเดินไปโหย โอ้ what the ตกใจหมดเลยนะครับ ไอ้ห้วย อ้าพ่อจ๋า ลูกพ่อ พ่อ พ่อไม่รอดแล้วลูกเอ้ย เป็นทางอันตรายนะครับ เอาละ พ่อลูก โอ๊ยไอ้เหี้ย ครับ พ่อจ๋าหนูอยากกินเป๊ปซี่เป๊ปซี่พ่อมึงสิกูไม่ซื้อให้หรอก แต่พ่อจ๋า แล้วเราจะกลับบ้านกันเมื่อไหร่เมื่อไหร่อ่ะ มึงก็รอไปเสสัตว์ มึงรอไปเสเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวกูก็พามึงกลับไปเองอ่ะ แต่พ่อจ๋า ถ้าเกิดกลับไปทางนั้นเราก็จะตายห่านะพ่อ
เฮ้ยก็ตีลังกาไปสิวะ
ยังไง
ก็แบบ บอลเปรียบให้มันตีลังกาไปเออ
อ๋อ อ๋อ ตายห่านะพ่อ กูมีวิธีน่ะ กูไม่สน กูไม่แคร์ไอสัตว์ นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ก็กูบอกให้กูเชื่อ ให้มึงเชื่อกูไงไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย ก็พ่อกูตายสิไอ้สัตว์ <laughs> มีประมาณสามเกม อืม สองสมดุย โอ้วันนี้ฉันเป็นวันที่ทางสว่างที่สุดเลย ฉันจะกระโดดขึ้นไปแล้วนะ โอ้ยไอ้เหี้ยเสียบตูด อู้ เสียบตูด โอ้ย เสียบตูดนะฮะอุ้ยนี่กูโดนหนามตุ๋ยตูดนะเนี่ย โอ้ ไม่น่าเชื่อ โอ้ย ฉันแขนขาด ช่วยฉันด้วย อู้ ตูดฉัน โอ้ ไอ้เหี้ย Act ทู เมนู ไม่เอาครับ Dev or Devil สมดุย พ่อมึงสิแซนต้า เอ้ย พ่อมึง ไม่ พ่อมึงจู่ๆเข้ามา โคตรเลยเฮีย โอ้ย พ่อมึงตายไม่เล่นละ <coughs> งั้นเราขอขอปิดฉากเอ่อเกม มันมันเลยแล้วกันครับ เอาแบบหนุกๆเลย ขอแบบหนุกๆเลยครับ โอ้ เกมเสียงตายมิไรนิกกี้นะครับไอสัตว์ โอ้ โอ้ไอสัตว์ตายละ โอ้ โอ้โหตายยังส้นตีนมาก โอ้กูชนะแล้ว <laughs> โคตรง่ายเลย แม่งตาย ยังไม่ตายนี่หว่า <laughs> โอ้โหสำเร็จครับในที่สุด ครับผม อ่า วันนี้ผมก็ขอ cast แค่นี้ละกัน เอาไว้ เออผมมีเวลาว่างกว่านี้ผมจะ cast เกม Harvest Moon นะครับ แล้วก็จะ cast เกม สวงอาร์ตออนไลน์ด้วย อ่า เล่นไปเกือบจะครึ่งตอนแล้วนะ จะมา cast นะครับ รีวิวนะครับ รีวิว เอาละครับ วันนี้ก็ เออ วันนี้ก็ มาสเตอร์เนโตะชินไลท์สไนเปอร์แล้วพบกันใหม่ในรายการชินไลท์สไนเปอร์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับ Happy Wheel ผมกับ Happy Wheel ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม อะไร อืม เอ่อ ไอ้เหี้ย กูกำลังจะปิดรายการ มึงมาอะไร เออ กูจะพูดอะไรอีกไหมวะ จะพูดเชื่ออะไรดี